ว้าวโอ้โอ้ ที่โลกำปนมกอนอนที่โลด ฮอนที่โลมโนโนดยกัตตา ยกัตตังกว่าใจไหวบันตา ไหวพุทธังตัมมา พระสังโฆ พระสังฆังนังกราปังกมบาทปังกมเมืองปิตุราช จิตนักโก จิตนักกังยกขึ้นตังเนื้อที่โลเนื้อที่รังตังมโน ไว้จนนี้ ไว้จนนังมังเกิดกล่าวแก่ลูกน้อย ไว้จนนังมังเกิดกล่าวแก่ลูกน้อยแก่ลูกนี้จนโกย เจริญสี เจริญส่วนกับทวนในกายี ในกายันจันนีช่วยโจปา ช่วยโจปีดีเลิศนี่ก็ประเสริฐแล้ว ประเสริฐลำดังแก้ว อเลกา พ่อกับแม่ให้กำเนิดเกิดลูกมา แม่รักษากลมเกลียง เลี้ยงดูแล ให้กินนมชมจูนี่อยู่ไกลจิต กอดสนิทแนบข้าง เมียงเอ ลูกเติบใหญ่ดันปลุกวังนี่ก็ยังเฝ้าแล ลูกเติบใหญ่ดันปลุกวังยังเฝ้าแลรักพ่อแม่ว่านจืน กว่าอื่นใด หลักอื่นอื่นมื่นแสนนี่กันในแดนดาว ไม่เตียบเท่านักยิง กว่าสิ่งไหน บำรุงเลี้ยงเกียงกลางไม่ห่างไกล ไม่มีใจจันตา หลักอาตัน เห็นลูกทุกพ่อแม่ก็ทุกด้วย พ่อแม่ช่วยเกลี้ยกล่อม ทานอมฟัน เสียงว่าลำจำจืนนี่ทุกคืนวัน พระคุณนั้นลูกก็ยก ปอกที่โร มาอุ้มคุ้มครองนี่พ้องไปไร บรรดานายชื่อกระจร เอ้ยกระจรโจ พ่อกับแม่ก็กราบกลมเป็นลำโพ ก็บูชาวันตะนัง พอจะนั่งอารือ ไหว้คุณครูผู้ประสิทธิ์ใจ ครูผู้ใดต้นตั้ง พอนี่ควายนั่งตื้อ ได้ปัญญาความรู้ครูฝึกปรือ เริ่มจากมือให้เขียน ก่อกร กังกันกำไก่เก้ากล่าวไปหมด ตัวสะกดกาลัน พันนักโทน ครูอาจารย์ช่วยเหลือนี่เอื้ออาทร ยังก็ผ่อนคุณครูอยู่ข้างเคียง ผมสักหน่อยจะมาลิมีลำเนาในเจ้าเป่าที่จน เฮ้ยบ้านตันเรียง ไว้จึงจักจิตตั้งไล่อยู่ไรเรียง มาอยู่เคียงกายัน ว่าผมจะนั่งวันตา ลูกเทพเทวดานิเทปาลัก จิตติจักติจติต เฮ้ยทุกติดจ้า พระจอมเจ้าจักรพงศ์องค์ราชา ก็พระบารมีปกที่โล จุนตอนปูครูกวีนิกตันที่ปราด ผู้ฉลาดแหลมลัก ภาวะจักทันช่วยสู้ ผู้มีปนสวรรค์และทานในแบ่งปัญโย ผู้มีปนสวรรค์และทานในแบ่งปัญโย ให้หมุดโตไล่มา เหมือนดังใจวาริน ผมสมศักดิ์หลักสิ้นนี่กาทวินวัง ฝึกเล่นนั่งลองดู ฟื้นฟูสิ้น ศิลปินเมืองใต้ได้ยั่งยืน ต้องผู้อื่นเข้ามา อุปการะคุณ ทำอะไรไปได้ดีนี่ก็ต้องมีครู พร้อมกับผู้ช่วยรับ สนับสนุน ท่านจะพาโปรดเมตตาได้การุณ ไหว้คุณคุณนะครูที่เป็นครูกลอน ผมแสดงที่ไหนนี่ก็ไม่ประมาท ถ้าผิดพลาดเพลอพลัง อย่าเธอช่วยสั่งสอน ไหว้นะครูผู้ฉลาดไม่ปลาตั้งกลอน เสร็จข้อปอนลูกสมศักดิ์ พอว่าจะขอจากนิทาน เอ้ยจะขอจากนิทาน